ผ่ากลางคือคนเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็ยิ้มมันบ่ไปยิ้มท้องผู้เพิ่นบ่ได้กิน ดีแล้วล่ะ
ถามข่าวเมียนทางป่าว่าอยู่ดีมีแห้งแล้วหรือบ่น้ออย่างนี้เนาะ อยู่ดีมีแห้งกันสู่คนอยู่บ่ บ่โอ้ เขาและน้ำคือสีงามดีแห้งเนาะอย่างนี้เนาะโอ้ไปตาได้กินบ่ล่ะ บ่โอ้ให้เขียวงามคือเท่าออกห่วงลวงลวดพุ่นน่ะ โอ้ยเขียวมาปากแดงดีดีเนาะใหญ่เนาะ โอ้ดีดีไม่ออกเขาวัดหลายเหี่ยงไม่ออกเขาวัดหลายหลายดีเหี่ยงพากันเฮ็ดทานไม่ออกเอ้ยเออเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่แม่นของปันแจกมันบ่พอแหกออกได้คือไม้ผ่ากลางคือคนเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็ยิ้มมันบ่ไปยิ้มท้องผู้เพิ่นบ่ได้กิน ดีแล้วล่ะไม่ออกแต่เฮาเฮ็ดทาน <coughs> เห็นบ่หลวงปู่สวงเพิ่นว่าออยเตียนเมียนบานให้ทานรวยได้เพิ่นว่าจังซี่เออเฮาให้ทานไว้ดีแฮงดีนักแลเออให้ทานไว้ดีแฮง <coughs> เห็นบ่พระศรีวลีเป็นหยังเพิ่นจังเป็นพระมหาลาภสิเว้าเรื่องพระศรีวลีสู่ฟัง พระศรีวลีเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังได้ชื่อว่าพระผู้มีลาภมาก <coughs> สมัย แต่เพิ่นเป็นโยม สมัยแต่เพิ่นเป็นพ่อออกแม่ออก <coughs> มีเพิ่นอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งเพิ่นอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง <coughs> มีพระราชาเพิ่นสิเฮ็ดขนมสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปถวาย พระพุทธเจ้า เพิ่นเลยว่าโอ้ยมาหาน้ำผึ้งยากแท้น้อในป่านี่น้อ ในเมืองนี่บ่มีน้ำผึ้งพอเม็ดน้ำผึ้งนั่นบ่มีพอเม็ดจักสิไปหาทางใดไปหาในป่าใดก็บ่มีพระศรีวลีศาสตร์นั้นเพิ่นยังเป็นคน ยังเป็นนายเออยังเป็นคนซื่อๆเออย่างในป่าในดงมามาพ้อเมืองนั่นตามหาน้ำผึ้งเต็มเลยบัดเจ้าของมีน้ำผึ้งอยู่ เขาก็เลยว่าเบิ่งข่อยสิขอซื้อต่อแน่ว่าซั่น ข่อยสิขอซื้อต่อแน่กะหาปะนะสมัยแต่กี้น่ะหลายหลายเป็นเงินหลายบาทเออเป็นเงินหลายบาทหลายแสนหลายล้านกะหาปะนะหนึ่งนี่หลายเฮี้ยง ภาษีวลีเพิ่นว่าเบิ่งสิทดสอบเพิ่งมึงกันนะว่าซั่นน้ำผึ้งนี่นี่ล่วงล่วงหนึ่งนี่เออข่อยสิขายอยู่หนึ่งกะหาปะนะว่าซั่น หนึ่งกะหาปะนะกะสิเอาเพิ่นว่าเออสองข่อยสิขายสองกะหาปะนะต่อขึ้นไปฮอดจนหนึ่งพันกะหาปะนะ เพิ่นเลยว่าโอ้ คันว่าจังสั่นข่อยสิบ่เอาเงินนำจักบาทเพิ่นว่า คันสิว่าจังสั่นข่อยบ่เอาเงินนำจักบาทแต่ว่าให้ข่อยได้ถวายนำเพิ่นว่าให้ข่อยได้ถวายขนมให้ข่อยได้ถวายกับข้าวกับน้ำแก้วสมเด็จพระพุทธเจ้านำเพิ่นว่า พระแต่ว่าจังสั่นเพิ่นว่าเอ้าข่อยสิให้ถวายนำพระแต่เจ้าของไปถวายแรงอธิษฐานของเจ้าของนั่นว่าสาธุเด้อให้เกิดชาติหน้าให้ผู้ข้ามีลาภยศสรรเสริญแน่เด้อเพิ่นว่าพอแต่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นพระศรีวลีผู้ใดไปหาก็มีแต่ลาภผู้ใดว่าโอ้ยขะน้อยสร้างมาถูกถูกเด้ท่านท่านนี่ขะน้อยบ่มีหยังแล้วว่าซั่นนี่เด้อขะน้อยท่านให้แม่นกับข้าวกับน้ำซ้ำตาถวายให้ ว่าแต่เมื่อเฮือนโอ้ยกับข้าวกับน้ำเต็มเหล้าเต็มช้างเต็มเฮือนเต็มซ่านนี่เพิ่นจังว่าท่าน ท่านแล้วบ่คือต่อท่านแล้วบ่คือน้ำท่านแล้วอิ่มอยู่ในอกอิ่มอยู่ในใจนี่เพิ่นจังว่าท่านแท้นี่ล่ะแม่ออกเอ้าจักสิเว้าหยังก็สิตื่นๆอยู่ดอก
จบแล้วบ่
บ่มีเอวังเลย
จบก็บ่มีเอวัง ตื่นยายไข่บ่
ไม่ใช่ใครก็มาสมบูรณ์นี่โอ้ยบ่เห็นหน้าตัวละเดี๋ยวนี้บ่เห็นหน้าโอ้ยเจ้าสร้างมาเกิดลักหลอนสร้างมานอนลักดีแท้น้อโอ้ยจะแม่นบ่เห็นหน้าเด้อว่าหั่น
ไปไปทางบนแล้วก็ขึ้นไปทางเครื่องก่อนนิมนต์ขึ้นข้างบนเลยอืม
อ่ะพร้อมเลยเด้อนิมนต์ท่านเลขาอำเภอจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยญาติโยมก็นั่งพนมมือเด้อตั้งจิตอธิษฐานตั้งมั่นในบุญในกุศลนึกถึงคุณงามความดีตั้งแต่อดีตแล้วก็ตั้งจิตให้เป็นกุศลในขณะนี้เวลานี้นึกถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงคุณบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ที่เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ผู้เพิ่นอบรมสั่งสอนให้เฮาประพฤติดีปฏิบัติดี
อ้าวพี่น้องพร้อมแล้วพนมมือขึ้นนะครับเด้อ กล่าวคำบูชาดอกไม้ไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกัน <coughs> อ้าวตั้งใจครับ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา โจติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ต่อไปตั้งใจรับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมม งสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
กาสมะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ ราเม รย มัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสิเลนะ สุขะยิงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
ุ
ตัสมาสีลัง วิโส ทะเย
สาธุสมาทามิ